สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเงินกู้ค่ะ ในส่วนของการทำใบสำคัญรับเงินกู้ค่ะ เราจะทำในส่วนของการทำรับชำระเงินกู้ในบัญชีหนึ่งค่ะ โดยการเลือกที่ประเภทบัญชีหนึ่งค่ะ แล้วกดปุ่ม Enter ค่ะ ในส่วนของวันที่นะคะ จะเป็นในส่วนของวันที่ใบสำคัญรับเงินค่ะ เราจะทำการเลือกชื่อนามสกุลสมาชิกที่มาจ่ายชำระค่ะ โดยการกดที่รูปกล้องค่ะ เลือกสมาชิกที่มาจ่ายชำระค่ะ ระบบจะทำการดึงข้อมูลจากเลขที่สัญญาขึ้นมาให้ค่ะ เราทำการเลือกที่ลูกศรแล้วกดปุ่ม Enter ค่ะ ระบบจะดึงข้อมูลในส่วนของเงินต้นนะคะ พร้อมทั้งคำนวณดอกเบี้ยให้นะคะ แล้วก็แสดงยอดรวมเป็นเงินที่จะต้องจ่ายชำระอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ เมื่อได้ยอดเงินตรงตามที่ต้องการจ่ายชำระเรียบร้อยแล้วทำการกดปุ่มเพิ่มค่ะ เมื่อเรากดปุ่มเพิ่มเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ในส่วนของใบสำคัญรับเงินนะคะ เราทำการดับเบิลคลิกค่ะ แล้วก็ไปกดที่รูปพิมพ์ใบสำคัญรับเงินค่ะ เราก็จะได้ในส่วนของใบสำคัญรับเงิน ซึ่งสามารถพิมพ์ออกจากระบบโปรแกรมได้ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของการทำใบสำคัญรับเงินกู้นะคะ รอติดตามในส่วนต่างๆของการดูรายงานเงินกู้ในคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ